เอา สวัสดีพี่น้อง มื้อนี้ก็มาพบกับเมนูสามชั้นทอดกะหล่ำเนาะพี่น้องเนาะ ก่อนอื่นเฮาก็เอาหมูลงไปทอดใส่น้ำมันเนาะพี่น้อง พอให้มันเกรียมๆ เนาะพี่น้อง เหลืองๆ จักหน่อย พอเริ่มเหลืองแล้วจักหน่อยเฮาก็สิเตรียมกระเทียมเนาะพี่น้อง เอากระเทียมที่เฮาสับไว้ลงไปพี่น้อง เอาสับไว้แล้วลงไป ไปผัดใส่กันกับหมูสามชั้นของเฮาเนาะพี่น้อง ผัดให้เข้ากัน ผัดผัดผัด แล้วก็เอากะหล่ำที่เฮาเตรียมไว้ลงไปพี่น้อง ทีนี้ปรุงรสด้วยซอสพี่น้อง ซอสหอยนางรมเนาะพี่น้อง แล้วก็ซีอิ๊วขาวลงไปพี่น้อง ซีอิ๊วขาวลงไป แล้วก็เติมผงชูรสลงไปจักหน่อยพี่น้อง แล้วก็คันมันมักหวานก็เพิ่มหวานเนาะพี่น้อง ใส่น้ำตาลนิดนึงเนาะพี่น้อง เพิ่มความหวานเพื่อตัดเค็ม เทน้ำลงไปพี่น้อง หลังจากนั้นเฮาก็เอาไปผัดเนาะพี่น้อง ผัดเรียบร้อยแล้วก็สิออกมาหน้าตาเป็นแบบนี้ หลังจากนั้นข้อยก็สิไปตำแจ่วพี่น้อง ตำแจ่วกินกับข้าวสวยร้อนๆ เนาะพี่น้องเนาะ เอาใส่เกลือลงไป ตำบัดทีนี้พี่น้อง ตำ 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 เอาตำจนแหลกพู้นละพี่น้อง พอตำแหลกแล้วเฮาก็เตรียมปรุงรสเด้อพี่น้องบัดทีนี้ เอาใส่ผงชูรสลงไปจักหน่อยพี่น้อง หลังจากนั้นก็เทน้ำปลาลงไปบัดทีนี้เนาะ เทน้ำปลาลงไป เทน้ำปลาลงไป เพิ่มความกลมกล่อมเนาะพี่น้องเนาะ บีบบักนาวเด้อพี่น้องบัดทีนี้ ไผมักส้ม มักเปรี้ยวมักหวานก็เติมลงไป ข้อยมักส้มข้อยก็บีบใส่หลายๆ โลดพี่น้อง ข้อยมักส้มเนาะพี่น้องเนาะ หลังจากนั้นก็คนๆๆๆ ให้เข้ากันพี่น้อง คนๆๆๆ ให้เข้ากัน เตรียมตัวต่อพี่น้องบัดนี้ ตักใส่ถ้วยเรียบร้อย เตรียมข้าวสวยร้อนๆ กับผัดกะหล่ำใส่หมูสามชั้นของเฮาบัดทีนี้ เตรียมแซ่บต่อพี่น้อง เตรียมโมมเนาะพี่น้องเนาะ เตรียมโมม เตรียมโมมพี่น้อง เอาตักแจ่วลงไปจักหน่อยที่เฮาตำไว้บัดทีนี้ กับข้าวสวย คนๆๆ ให้เข้ากันพี่น้อง หลังจากนั้นก็มาตักกะหล่ำพี่น้อง เอาตักไป ใส่จาน ป้อน ปาด เตรียมโมมพี่น้องบัดทีนี้ คำใหญ่ๆ โลดบัดทีนี้ เอาตัก คนให้เข้ากัน เทิงแจ่ว เทิงหมูสามชั้น เทิงผักบัดทีนี้ เตรียมโมมต่อพี่น้องบัดทีนี้ เอาโมมพี่น้อง บาม โอ้ แซ่บ แซ่บ แซ่บพี่น้อง จั่งใดก็ฝากพี่น้องติดตามช่องยูทูบเลยนะพี่น้องเด้อ กินง่ายๆ สไตล์บ้านนาเด้อพี่น้อง ฝากกดติดตาม กดกระดิ่ง กดซับสไครบ์ให้ด้วยเด้อพี่น้องเด้อ จั่งใดมื้อนี้ก็ส่ำนี้ก่อนเนาะพี่น้องเนาะ สวัสดีพี่น้อง สวัสดีพี่น้อง